โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าหนังสือนะครับ ที่มีชื่อว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งนะครับ ก็ที่อยากจะมาเล่าหนังสือเล่มนี้นะ ก็เพราะว่าตอนนี้ช่วงชีวิตเรามีความเครียดทั้งจากปัจจัยภายในภายนอกมากมายนะครับ ซึ่งผมก็พบว่าหนังสือเล่มนี้มันช่วยให้แนวคิดช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองที่ทำให้เราอยู่กับชีวิตในช่วงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับคำถามถัดมาว่าทำไมถึงใช้ การเล่าเป็นวิดีโอเป็นพอดแคสต์แทนที่จะเป็นสรุปเป็นบทความยาวๆเหมือนแต่ก่อนนะ เพราะว่าผมเพิ่งได้อ่านเล่มนี้มานะครับ ชื่อเรื่องว่า 10 Arguments for Deleting Your Social Media Account Right Now นะครับ ก็มี ส่วนหนึ่งที่เขาได้กล่าวถึงเรื่องอัลกอริทึมบางอย่างของโซเชียลที่เหมือนว่าการทำบทความเนี่ย มันมีข้อเสียบางอย่างที่การทำพอดแคสต์ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกว่านะ ก็หลักๆก็คือ อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียทำให้การทำพอดแคสต์เป็นเหมือนนครแห่งสุดท้ายที่ จะเป็นการติดต่อสื่อสารจากคนคนหนึ่งสู่คนอีกคนหนึ่งโดยตรงได้มากกว่าการทำเป็นบทความที่มักจะเกิด engagement แบบ ที่ก่อดราม่าได้มากกว่าว่างั้นละกันนะครับเข้ามาถึงเรื่องนี้เรื่องหนังสือนะครับชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง เป็นหนังสือที่ผมจะเล่าแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนที่พูดถึง สังคมปัจจุบันที่หล่อหลอมให้เรามีค่านิยม แบบหนึ่งที่มักจะทำให้เรามีความทุกข์แล้วก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตนะครับ ในขณะที่ part ที่2จะเป็นเรื่องค่านิยมแบบไหนที่หนังสือเล่มนี้แนะนำให้เรามีเพื่อที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นหรือมีความทุกข์น้อยลงตามทฤษฎีของหนังสือเล่มนี้นะ โอเค เริ่มมาจาก เขาเรียกว่าวังวนอุบาทจากนรกนะครับ คืออะไรก็คือการที่ มนุษย์เราเนี่ยสามารถคิดกังวล2ชั้นได้นะครับ คิดกังวล2ชั้น สมมุติว่าเรากำลังจะต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียนในวันนี้นะครับ เราก็จะกังวลและว่าเราต้องออกไปพูดหน้าชั้นเรียนวันนี้ และเมื่อเรากังวลมากๆ เราก็จะรู้สึกกังวลว่าทำไมเราต้องกังวลด้วยนะ ก็เลยกลายเป็นการกังวล2ชั้น หรือเราโมโหที่ตัวเองโมโห เช่นวันนี้มีลูกค้าที่ ทำตัวน่าหงุดหงิด เข้ามาหาเรา แล้วก็เราก็ตอบสนองรับมือได้ไม่ดี เราโมโหใส่เขา หลังจากนั้นเราก็กลับมาคิด เราก็แบบ เฮ้ย ตอนนั้นเราไม่น่าโมโหเลยเนาะ ก็กลายเป็นว่าเราโมโหตัวเองที่โมโหอีกครั้งนะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยเป็นเพราะว่ามนุษย์ <laughs> มีความสามารถพิเศษที่สามารถคิดเกี่ยวกับความคิดของตัวเองได้ เราก็เลยมี วังวนการกังวล2ชั้น การโมโหตัวเองที่โมโหได้ ซึ่งมันเป็น ความสามารถที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือทำให้เราวิวัฒนาการมาได้ไกลขนาดนี้ แต่ข้อเสียก็คือทำให้เรามีความทุกข์มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ โซเชียลมีเดียในปัจจุบันเนี่ย เป็นสถานที่ที่เร่งปฏิกิริยาอันเนี้ยให้คนหลายๆคนมีความรู้สึกเปรียบเทียบแล้วก็ก่อให้เกิดความทุกข์มากขึ้นนะครับกับความคิดของตัวเอง โดยโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ ลักษณะที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับบอกเป็นพื้นที่โอ้อวดว่าเอ้ยข้าเนี่ยเจ๋งกว่าเองว่ะในเรื่องนี้ในเรื่องนี้ เช่นอันนี้เป็นการยกตัวอย่างแบบสุดโต่งก็คือแบบเฮ้ยสัปดาห์นี้ในหน้า New Feed เรามีเพื่อนแต่งงานกัน18คู่เลยนะมีเด็กอายุ16แบบข่าวจากทั่วโลกว่าเด็กอายุ16ได้ของขวัญเป็นเฟอร์รารี่หรือว่าวัยรุ่นทำเงินได้ 2,000 ล้านดอลลาร์จากการเขียนแอปส่งกระดาษเช็ดก้นเวลากระดาษในห้องน้ำหมดนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามักจะเห็นในโซเชียลมีเดียซึ่งเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับชีวิตที่เป็นปัจจุบันของเราแล้วเราจึงรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยห่วยแตกสิ้นดีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่ายุคอื่นๆมีไหมมีนะเช่นถ้ายุคคุณปู่นะครับเกิดรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตทำไมเรามีแค่นี้เองทำไมชีวิตเราแบบไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่ได้มีอะไรมีความหมายในชีวิตเลย คุณปู่ก็อาจจะรู้สึกว่าแต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เลยเนาะกลับไปมัดฟางต่อดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันปรากฏว่าทันทีที่เรารู้สึกแบบนั้นสักเล็กน้อยเราก็จะถูกถล่มด้วย350ภาพของคนที่มีความสุขสุดๆมีชีวิตดีสุดๆมีครอบครัวที่รักใคร่กลมเกลียวดีบ้านรวยทุกอย่างดีสุดๆนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันทำไมชีวิตเรามันไม่ได้แบบเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ วังวนอุบาทจากนรกที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงก็คือ การคิดกังวลคิดโมโหคิดไม่ชอบใจความคิดของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากเราแคร์มากเกินไปกับสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่สำคัญ นะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องมีความสุขตลอดเวลาเพราะเราเห็นหลายๆคนในโซเชียลมีเดียเป็นแบบนั้น นะครับเรารู้สึกว่าทุกอย่างบนโลกต้องเป็นไปอย่างที่เราอยากให้มันเป็น เพราะว่าส่วนนี้เป็นเพราะว่าเรารู้สึกเราเป็นคนพิเศษเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น นะครับเพราะอะไรที่คนปัจจุบันมักจะรู้สึกแบบนี้เดี๋ยวจะพูดต่อในบทถัดๆไปนะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอุปสรรคทุกอย่างคือความไม่ยุติธรรมความท้าทายทุกอย่างคือความล้มเหลว นะครับอุปสรรคความท้าทายเงี้ยเราจะมองแทนที่จะมองว่ามันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้แต่เรากลับจะมองว่ามันเข้ามาปั๊บเรารู้สึกเฮ้ยมันไม่ควรเกิดกับเราหรือเปล่าทำไมทุกคนคุกคามเราอย่างนี้ปัญหาทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นการดูหมิ่นตัวตนของเราทั้งสิ้นนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้สามารถแก้ได้โดยการ เข้าใจที่มาของปัญหาแล้วก็มองว่าเราควรจะมีค่านิยมยังไงนะครับ โอเคศิลปะแห่งการช่างแม่งต้องการ ให้เราปรับเปลี่ยนค่านิยมให้มีค่านิยมที่ดีนะครับให้เรา แคร์บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่าอุปสรรคที่เราต้องเจอ หนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่าคนที่แคร์อะไรก็ตามมากเกินไปเนี่ยหมายถึงว่าเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่านั้นให้แคร์ เขายกตัวอย่างเช่นถ้ามีคุณป้าคนหนึ่งกำลังเถียงกับแคชเชียร์อยู่เรื่องคูปองที่คุณป้าเนี่ยตัดมาจากหนังสือพิมพ์หรือโบรชัวร์ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ในร้านค้านั้นๆนะครับ เราอาจจะมองรู้สึกเฮ้ยทำไมอ่ะก็คูปองนิดหน่อยเองมันไม่น่าจะต้องโมโหอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับคุณป้าคนนี้สมมุติคุณป้าคนนี้เป็นคุณป้าที่เพิ่ง ที่เกษียณมาไม่มีงานทำและลูกหลานไม่ได้อยู่ดูแลอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็วันๆหนึ่งก็คือ นั่งตัดคูปองออกจากโบรชัวร์หรือว่าตัดออกจากหนังสือพิมพ์นะครับคูปองนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามากเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาดูหมิ่น มาเหยียดหยามบอกว่าคูปองนี้ใช้ไม่ได้สำหรับเขาเนี่ยเขาก็ต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเป็นธรรมดา เช่นกันนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเรื่องอะไรให้เราแคร์ที่สำคัญมากกว่าเรื่องนั้นๆนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็จะทำให้เรา รู้สึกโกรธรู้สึกหงุดหงิดกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้นะครับ ถัดมาก็คือความสุขคือปัญหานะครับความสุขคือปัญหาหมายถึงอะไร ชีวิตคนเราเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นตลอดเวลานะครับไม่ว่าตอนไหนก็ตามต่อให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยสักพักหนึ่งจิตใจของเราก็จะคิดวิธีสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ความทุกข์ใจมันมีประโยชน์ในทางชีววิทยา วิวัฒนาการเนี่ยจะคัดเลือกให้คนที่อยู่รอดมาถึงปัจจุบันน่ะคือคนที่มีความไม่พอใจระดับหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าสมมุติว่าเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราอิ่มเอมเราพอใจเราฟินเต็มที่เราก็จะไม่ก้าวออกไปข้างนอกไม่ไปทำอะไรก็ตามให้ชีวิตหรือเผ่าพันธุ์ของเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เลยถูกคัดเลือกมาให้เรารู้สึกเราจะไม่เต็มอิ่มไม่เติมเต็มกับการอยู่ณจุดเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความทุกข์หรือความเจ็บปวดเนี่ย ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจมันมีต้นกำเนิด แล้วก็ปลายทางที่เข้าไปอยู่ที่สมองเนี่ยใกล้เคียงกันหมายความว่าถ้าสมมุติเราไปแตะเตาแก๊สร้อนๆนะครับอันนั้นคือความเจ็บปวดทางกายที่ต้องการเตือนว่าเราอ่ะไม่ควรจะไปแตะเตาแก๊สอีกเวลาที่มันร้อนอยู่ความเจ็บปวดทางใจเหมือนกันครับก็คือถ้าเรามีความรู้สึกเจ็บปวดทางใจแปลว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องหาแล้วว่าทำไมเราถึงเจ็บปวดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหนังสือเล่มนี้ไม่แนะนำให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดแล้วก็ มองในแง่บวกแต่อย่างเดียวนะครับ เราต้องมองว่าตอนนั้นมันมีปัญหาอะไรไหมทำไมธรรมชาติถึงตัดสินใจส่งความเจ็บปวดมาให้เป็นสัญญาณเตือนว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทีนี้ ตะกี้พูดเรื่องความสุขความทุกข์ไปแล้ว หลายๆคนจะคิดว่าถ้าชีวิตไม่มีปัญหาคงจะมีความสุข ซึ่งผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆช่วง เช่นถ้าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องโรคระบาดนะครับ หรือว่า ถ้าใกล้ตัวตอนนี้ผมทำกิจการหนึ่งอยู่ ซึ่งก็มีอยู่ก็มีการทำถนนที่หน้ากิจการที่กำลังเปิดก็คือทำให้ ลูกค้าน้อยลงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหาทำถนนเนี้ยเราคงมีความสุขกว่านี้แน่เลย แต่ว่าความจริงแล้วปัญหามันไม่มีวันสิ้นสุดครับ หมายถึงว่าถ้าปัญหานี้ถูกแก้ได้ ผมก็จะมองไปสู่ปัญหาถัดไปทันทีคำตอบปัญหาหนึ่งจะนำไปสู่ปัญหาใหม่เสมอ นะครับ แต่ว่า เราจะต้องทำปัญหาใหม่ให้ดีกว่าปัญหาเดิม หมายความว่าสมมุติตอนนี้เราน้ำหนักเกินเราอ้วนอยู่นะครับ แล้วเราตัดสินใจว่าเราจะสมัครฟิตเนสนะ แล้วเราก็จะไปฟิตเนสกันทุกเช้าเลยนะครับ ปัญหาเก่าได้ถูกแก้แล้วว่าโอเคเรากำลังแก้ปัญหาการอ้วนอยู่ แต่ว่าปัญหาใหม่คือเราจะทำยังไงให้เราออกไปฟิตเนสได้ทุกเช้า นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ดีกว่าการที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้น้ำหนักเกินเนาะ ทีนี้ความสุขคืออะไร ความสุขก็คือเราจะต้องสนุกไปกับการแก้ปัญหาที่เราเลือกนะครับ และปัญหาก็คือต้องเป็นปัญหาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ เรื่องเป้าหมาย เรื่องปัญหาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะครับ ว่าเราควรจะเลือกยังไง เช่น ในหนังสือเล่มนี้แนะนำว่าถ้าสมมุติ ตัวคนผู้เขียนเองเขาอยากเป็นร็อกสตาร์นะครับ ร็อกสตาร์คือคนที่อย่างในเรื่องนี้ก็เป็นการดีดกีตาร์เท่ๆ มีสาวมากรี๊ดเยอะๆนะ อยู่บนเวทีแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาอยากเป็นร็อกสตาร์มาก แต่พอเขามาฝึกกีตาร์ได้สักวันสองวันในลายเดิมๆ เขารู้สึกว่าเขาเบื่อแล้ว เขาไม่อยากทำต่อ นั่นเป็นเพราะว่าเรามองเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นอะ จากจุดสุดท้ายของมัน นะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่ควรทำแบบนั้น สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องดูว่าเราอะ เต็มใจแล้วก็สนุกที่จะเผชิญกับความยากลำบากแบบไหน เราจึงเลือกเป้าหมาย นะครับ เช่นกรณีนี้คนที่จะเป็นร็อกสตาร์ได้ก็คือคนที่ ยินดีมีความสุขกับการซ้อมกีตาร์ลายเดิมซ้ำๆจนเก่งนะครับ แล้วก็ปลายทางเขาเลยเป็นร็อกสตาร์ หรือว่าคนที่ มีความสุขกับการไปยิมทุกวันวิ่งทุกวัน แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ปลายทางของเขาก็คือการได้เป็นนักกีฬา การเป็นนักไตรกีฬา ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับ เราไม่สามารถมองได้ว่าเอ้ย เราอยากแบบเรียนจบปริญญาหลายใบ อยากมีวุฒิเยอะๆจังเลย แต่เราไม่ชอบการเรียน อย่างเงี้ยเป็นการกำหนดเป้าหมายที่หนังสือเล่มนี้ไม่แนะนำนะครับ โอเค ทีนี้อย่างที่กล่าวไว้ตอนเริ่มต้นนะครับว่าเรามักจะรู้สึกว่าปัญหาความท้าทายหลายๆอย่างมันเหมือนเป็นการคุกคามตัวตนของเรานะทำไมเรารู้สึกอย่างนั้น นั่นเพราะว่าเราอะถูกหล่อหลอมมาให้คิดว่าตัวเราเองอะไม่ได้เป็นคนธรรมดา ถูกหล่อหลอมมาให้คิดว่าตัวเองอะพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ มันเริ่มจากปี 1960 ซึ่งจิตวิทยาช่วงนั้นอะเน้นการให้คุณค่าในตัวเองสูงนะครับ 1970 ก็เลยมีการสอนพ่อแม่มือใหม่ บอกว่าเนี่ยให้สอนลูกนะว่า เราจะต้องมั่นใจในตัวเอง เชื่อว่าแต่ละคนเกิดมามีความพิเศษเป็นของตัวเอง เกิดมาเพื่อเก่งอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็สังคมก็เริ่มทำตามสิ่งเหล่านั้น ก็คือการปล่อยเกรดบ้าง การให้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ เป็นรางวัลแบบ รางวัลปลอบใจ รางวัลใดๆบ้าง หรือให้เขียนเหตุผลที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะพิเศษกว่าคนอื่นขึ้นมา ซึ่งมันดูเป็นการมองโลกแง่บวกที่เป็นเรื่องดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถูกกำเนิดมาให้เป็นที่1หรือเก่งในเรื่องอะไรสักเรื่องกันหมดเนี่ย normal distribution ก็จะไม่เป็นจริงนะครับ คือสมมุติว่าโลกนี้มีเรื่องสักล้านเรื่องอ่ะให้เก่งทั้งกีฬาดนตรีวิชาการทุกอย่างเลย แต่ยังไงอ่ะมนุษย์เรามีเยอะกว่านั้นอยู่แล้ว แปลว่าในแต่ละเรื่องทุกคนก็จะเข้าไปกระจาย เป็น normal distribution อีกทีหนึ่ง คนที่เก่งจริงก็จะมีอยู่แค่หยิบมือเดียวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเราเองพิเศษ แล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันก็จะมีผลตามมานะครับ โซเชียลมีเดียอีกแล้วที่เป็นตัวที่ทำให้อาการเนี้ยหนักขึ้นนะโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยพายุข้อมูลทุกคนอัปโหลดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาตลอดเวลา แต่ความสนใจของคนที่รับสารมีอยู่จำกัดนะครับ อาจจะมีแค่ 0.001% นะครับ 0001% ที่ทะลุเข้ามาหาเราได้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์เล็กๆเหล่านี้มันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นที่สุดของอะไรบางอย่าง มันถึงได้โดดเด่นมากว่าข้อมูลดาดๆที่ทุกคนโพสต์ออกไป นะครับ เราบริโภคเรื่องราวที่พิเศษสุดตลอดเวลา เราเห็นคนที่เก่งที่สุดของที่สุด เห็นคนที่ห่วยที่สุดของที่สุด เห็นมุกตลกที่ขำที่สุดนะครับ ขำนะแล้วก็เห็นข่าวที่เศร้าที่สุด อันตรายที่น่ากลัวที่สุดตลอดเวลา จนเรารู้สึกว่าเรามีความผิดปกติแหละที่เราไม่สามารถโพสต์หรือว่าไม่สามารถแสดงออกไปแล้วเป็นแบบนั้นได้นะครับ ตอนนี้คนธรรมดา กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของความล้มเหลว ความสำเร็จก็คือการเป็นคนพิเศษเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่สังคมได้หล่อหลอมมาให้เราเป็น เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองอ่ะดีไม่พอ ก็จะมีการแก้ไขหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามโลกไปประเทศที่ยากไร้ ข้ามโลกไปในที่ที่เสี่ยงภัยอันตรายนะครับ หรือว่าอาจจะเรียนให้เก่งชนะที่1ทุกรางวัล หรือว่าในทางเลวร้ายก็ถือปืนไปฆ่าหมู่นักเรียน ก็มีสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากเรื่องนี้นะครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นที่พิเศษที่ยังไม่เพียงพอ ความรู้สึกพิเศษมีอยู่2ทางครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแรกคือข้าเนี่ยมันโคตรสุดยอดไปเลย จึงควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ ไม่ควรอยู่ตามกฎเกณฑ์ของคนทั่วๆไปนะครับ แบบแรกเป็นแบบนี้ ส่วนแบบที่2ก็คือข้าเนี่ยมันโคตรกระจอกเลยว่ะ จึงควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษเหมือนกัน ก็คือทั้ง2อย่างเนี้ย ไม่ว่าจะสุดยอดที่สุดหรือว่ากระจอกที่สุด ก็รู้สึกว่าตัวเองควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ ยังไงก็ได้ขอให้ไม่ธรรมดาพอนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ต่ำต้อยผู้รับเคราะห์เนี่ย ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าตัวเองพิเศษนะครับ เพราะมาตรฐานของสังคม <laughs> งองูนะ สังคมบอกให้เรารู้ว่าที่โหลก็ยังดีกว่าอยู่ตรงกลาง นะครับ ความคิดนี้แหละครับที่บอกว่าทุกคนสามารถเป็นคนพิเศษและยิ่งใหญ่ได้ มันดูเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่จริงๆมันกลายเป็นอาหารขยะสำหรับสมอง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เลยกลัวมากๆกับการเป็นคนธรรมดา นะ แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่าอย่ากลัวการเป็นคนธรรมดา เพราะอะไร เพราะว่านั่นคือความจริงนะครับ เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อและไร้สีสันเมื่อเทียบกับตัวตนหลายๆอย่างที่เราพบเห็นรอบตัวโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่ขยายสิ่งเหล่านี้ให้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมชีวิตเราไม่เห็นแบบโลดโผนไม่ extreme ไม่มีอะไรที่มันฮาสุด ไม่มีหมาที่เก่งที่สุด ไม่มีลูกที่ฉลาดพูดอะไรแบบ เชื่อดเฉือนที่สุดแบบในคลิปที่โผล่มาหาเรานะครับ นั่นเป็นเพราะว่าโซเชียลมีเดียได้เลือกสิ่งที่เข้มข้นที่สุดมาให้เราแล้ว และถึงแม้ชีวิตของเราจะน่าเบื่อและไร้สีสัน แต่มันก็ไม่เป็นอะไร เพราะความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นนะครับ <laughs> มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ในที่เราเห็นนะ สิ่งที่เราควรทำก็คือเราต้องยกเอาแรงกดดันที่บีบบังคับให้เราต้องเป็นคนพิเศษเนี่ยออกไป แล้วก็ยินดีกับสิ่งเรียบง่ายรอบตัว ที่มันน่าเบื่อที่มันอยู่รอบๆตัวที่เราเจอทุกวันเนี่ย สาเหตุเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันมีความหมายจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น present ออกมาในด้านสุดยอดที่เราถูกสื่อประโคมมาทุกวันนะครับ หนังสือเล่มนี้นำเสนอการเข้าใจตัวเองโดยเปรียบเทียบกับหัวหอม นะครับทำไมต้องเปรียบเทียบกับหัวหอม เพราะว่าหัวหอมเนี่ยมันมีหลายชั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องค่อยๆปลอกเปลือกหัวหอมเนี่ยออกมาโดยใช้คำถามว่าทำไม นะครับ ขั้นที่1ก็คือเราต้องรับรู้อารมณ์ก่อน เช่นหนังสือเล่มนี้ผู้เขียน เขามีพี่ชายนะ แล้วพี่ชายกับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาน้อยใจ เขาน้อยใจพี่ชาย ว่าทำไมพี่ชายดูไม่ค่อยสนใจเขาเลยไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับ ขั้นที่1ของการแก้ปัญหานี้คือเราต้องรับรู้อารมณ์ก่อน บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีอารมณ์อะไรอยู่ เช่น ถ้ากรณีนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยตัวเอง น้อยใจพี่ชายนะ เขาอาจจะแค่แบบทำไม่ดีกับพี่ชาย แกล้งไม่ตอบแชทอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขั้นที่1เราต้องรู้ก่อนว่าโอเค เราน้อยใจพี่ชายนะครับ ข้อที่2ต้องถามว่าทำไมถึงมีอารมณ์นั้น เช่นคำตอบข้อนี้ก็จะตอบว่าเพราะว่ารู้สึกพี่ชายไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่คุยกับเขา นะครับ ข้อที่3จะยากขึ้นมาหน่อย ข้อที่3เนี่ย ถ้าให้สรุปก็คือมันเป็นค่านิยมนะเป็นค่านิยมเป็นคำถามที่เราต้องถามว่าทำไมเราถึงตัดสินว่าควรจะมีอารมณ์นี้ เช่นกรณีนี้ก็คือ ทำไม ผู้เขียนถึงตัดสินใจว่าการที่พี่ชายไม่สนใจแล้วต้องน้อยใจด้วย นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็อธิบายว่าแปลว่าผู้เขียนมีค่านิยมว่าพี่น้องที่ดีจะต้องสนิทกันจะต้องคุยกันทุกวัน นะครับซึ่งความจริงแล้วเป็นอย่างนั้นไหมพี่น้องที่สนิทกันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องคุยกันทุกวันก็ได้หรือจริงๆพี่น้องที่แบบสนิทกันดี อาจจะแค่ไม่ทะเลาะกันก็โอเคแล้วนะครับ นั่นก็คือข้อที่3เป็นค่านิยมซึ่งค่านิยมจะมีตัวชี้วัด นะครับค่านิยมของผู้เขียนบอกว่า พี่น้องควรจะสนิทกันและมีตัวชี้วัดก็คือต้องคุยกันทุกวันทั้งที่ค่านิยมนี้เป็นจริงหรือไม่จริงก็บอกไม่ได้นะครับซึ่งตัวค่านิยมนี้แหละที่เป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกเลยว่า ถ้าเรามีค่านิยมที่ไม่ถูกต้องมันจะทำให้ชีวิตเราอยู่ยากแล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตได้อย่างไม่มีความสุขนะครับ เขายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาของ Rockstar นะครับคนแรกชื่อเดฟ มัชเชนนะครับเคยอยู่วง Metallica แล้วโดนไล่ออกจากวงนะพอโดนไล่ออกจากวงเสร็จเขาเจ็บใจเขาแค้นมากเขาซึมเศร้าแต่ว่าเขาเปลี่ยนเอาจุดนั้นน่ะเป็นกำลังใจในการไป ฝึกซ้อมดนตรีแต่งเพลงแล้วสร้างวงใหม่ชื่อ Megadeth นะครับซึ่งประสบความสำเร็จดีมากๆแต่ น่าเสียดายที่ยังประสบความสำเร็จไม่เท่าวงเดิมของเขาคือ Metallica ทำให้การที่เขามีเงินหลายล้านดอลลาร์สามารถมีเงินในการ support ตัวเองเลี้ยงครอบครัวทำให้ทุกอย่างมีชีวิตที่ดีได้แต่เขากลับไม่เคยรู้สึกพึงพอใจในชีวิตเขาเลย เพราะเขามีตัวชี้วัดในการสำเร็จของตัวเองมีค่านิยมก็คือต้องเอาชนะวงเก่าของเขาให้ได้ นะครับ กลับกันอีกคนหนึ่งชื่อว่า Pete Best นะครับอันนี้เคยอยู่วง The Beatles แล้วก็โดนไล่ออกจากวงเหมือนกัน แต่ว่าคนนี้ไม่ได้มีวงใหม่ที่โด่งดังขนาด Megadeth นะครับเขากลับไป ใช้ชีวิต แบบเรียบง่ายแล้วก็สร้างครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักแล้วก็ เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขามองย้อนกลับไปตอนนั้นเขาก็เสียใจนะเขาก็ซึมเศร้าไปช่วงหนึ่งแต่เขาก็ตัดสินใจว่าในชีวิตมันมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่าแล้วเขาก็กลับมาตอนนี้เขารู้สึกดีใจแล้วที่ตอนนั้นออกมาจากวงเพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ออกมาจากวงเขาคงไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้เขาคงไม่ได้มีชีวิตที่ปัจจุบันเขาดีขนาดนี้ นะครับสังเกตว่าสองคนนี้ มีพื้นฐานมีประวัติคล้ายๆกันโดนไล่ออกจากวงทั้งคู่จริงๆคนหนึ่งถ้ามองตัดสินด้วยค่านิยม แบบ ทางรายได้ทางวัตถุคนแรกคุณเดฟเนี่ยมีความสำเร็จมากกว่าอีกนะแต่เขากลับรู้สึกว่าเขายังไม่สำเร็จเขารู้สึกทุกข์ใจกว่าในขณะที่คุณพีทเนี่ยรู้สึกว่า ออกมาอาจจะประสบความสำเร็จในแง่ตัวเงินตัววัตถุไม่เท่าแต่เขากลับมีความสุขกับชีวิตมากกว่าซะอย่างนั้นนะครับอันนี้คือความสำคัญของค่านิยมว่าเราควรเลือกค่านิยมที่มันดีที่สามารถสร้างปัญหาที่เราแก้ไขได้ ค่านิยมนะครับกับตัวชี้วัดที่ดีนะใช่ครับ <laughs> จะนำไปสู่ปัญหาที่ดีที่สามารถแก้ไขได้ ค่านิยมที่ดีคืออะไรนะครับค่านิยมที่ดี ควรจะตั้งอยู่บนความเป็นจริงนะครับสังคมยอมรับและสามารถควบคุมได้นะอันนี้จะยกตัวอย่างค่านิยมที่ไม่ดีสักอย่างหนึ่งก็คือสมมุติเรามีค่านิยมว่า เราไปปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งเราจะต้องเป็นคนที่ดังที่สุดเลยในปาร์ตี้นี้นะครับค่านิยมนี้อยู่บนความเป็นจริงไหม มันอยู่บนความมโนซะมากกว่าเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าในปาร์ตี้นั้นคนคิดยังไงกับเราจริงๆนะครับและถึงเราจะบอกได้แต่เราก็ไม่สามารถควบคุมให้ทุกคนคิดว่า เราเป็นคนที่เจ๋งที่สุดดังที่สุดในปาร์ตี้ได้เพราะฉะนั้นค่านิยมนี้จึงเป็นค่านิยมที่ไม่ดีตามทฤษฎีของหนังสือเล่มนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะ เกือบจะจบ Part1 นะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ให้ก็คือค่านิยมที่ดีในหนังสือเล่มนี้ที่เขาแนะนำมานะ มีอะไรก็คือข้อ1เราต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งในชีวิตของเรานะครับข้อที่2เราจะผิดพลาดอยู่เสมอเป็นเรื่องธรรมดา ข้อที่3ความล้มเหลวคือการก้าวไปข้างหน้า ข้อที่4ให้เราปฏิเสธค่านิยมอื่นๆนะครับ ข้อสุดท้ายคือทุกคนต้องตาย นะครับมีอยู่5ข้อที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อใน Part 2นะครับ